หายใจทั่วท้องไหมครับพี่โอ ยกห้าหายใจทั่วท้องไหม
ก็จริงๆไม่ค่อยทั่วทองเท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องถามน้องน้องเจ็บขาตั้งแต่ยกหนึ่ง ครับก็เลยลูกเกมออกมาที่เสร็จแล้วจังหวะที่น้องสับศอกตะโกนให้น้องสับศอกเพราะรู้ว่าน้องเตะไม่ได้แน่
เจ็บขายกสองโดนอะไรอ่ะ
เตะโดนศอกครับเตะโดนเข่าครับ
เตะไปโดน
ครับ
ใช่ครับ
ครับก็เลยยกที่ได้นับก็เลยตะโกนบอกฟิล์มฟันศอกฟันศอกเพราะรู้แล้วหมัดน้องไม่ใช่เป็นคนมวยหมัดอยู่แล้วไงครับพอเตะไม่ได้เนี่ยผมก็เลยบอกให้น้องฟันเป๊ะพอดีเลยครับเมื่อนี้ก็จังหวะโชคเข้าข้างเราครับแล้วน้องเขาก็มาดีครับ
เจ็บขาก่อนด้วยมาได้นับยกสามที
โอ้โหใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พี่โอมวันนี้ต้องให้น้องเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้อ่ะพี่โอม
ก็ยังตกใจอยู่ว่าวันนี้น้องชกเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าน้องไม่80 90อมไม่ค่อยอยากให้น้องชกเพราะเป็นห่วงน้องเพราะว่าแพ้ชนะบรรยากาศมันต่างกันผมก็ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้แต่ว่าพอน้องขึ้นรายการมาเมื่อเช้านี้ก็เกือบมาไม่ทันครับเมื่อกี้วิ่งมา2 กิโลฝนตกเพื่อที่จะมาให้กำลังใจน้องครับแล้วก็วันนี้ก็น้องก็ทำได้
ฝนตกด้วย อืม
<laughs> น้องก็ทำได้ครับก็ยังกังวลอยู่ครับยังกังวลอยู่
80 90คือวันนี้ไม่ได้มีรายการวันนี้หรืออะไรยังไงพี่โอ
คือผมเข้าใจว่าน้องมีรายการแล้วแต่ช่วงหลังๆงานผมเยอะมาก
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปค่ายก็เลยจะไม่รู้ดินเนื้อทองวันนี้ต่อยยังผมยังไม่รู้ว่าดินเนื้อทองต่อยเลย
อื
ครับก็เพิ่งทราบเมื่อตอน9
ม
โมง 10 โมงอาจารย์บอกครับผมครับเพราะจริงๆแล้วผมเป็นห่วงน้อง บรรยากาศหลังการชกถ้าชนะก็โอเคครับแต่ถ้าไม่ชนะผมห่วงจริงครับ ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้น้อง